สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้พี่เอสพามาชมกิ่งพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามนะคะ ของพี่เอสที่ว่าชำไว้นะทุกคน กิ่งสวยมากเลยนะคะ ทุกคนนี่กิ่งละ130 บาทนะคะ ของแปลงนี้นะคะ รับประกันความสวยค่ะทุกคน รับประกันความสวยทุกคนเลยนี่ สวยมากค่ะทั้งต้นทั้งใบสวยนะคะ ทุกคน กิ่งไม่อ่อนแล้วไม่แก่จนเกินไปนะคะ กิ่งสวยมากๆเลยทุกคน ใครที่ชอบกิ่งสวยๆนะคะ สอบถามพี่เอสได้ใครสนใจสอบถามมาได้เลยค่ะ ของแปลงนี้นะพี่เอสชำไว้ประมาณ1,000กิ่งค่ะทุกคน มี1,000กิ่งนะนี่พี่เอสตัดมา400แล้วทุกคน ใครที่จะรับนะคะ ของแปลงนี้พี่เอสรับประกันความสวยค่ะ สวยมากทุกคนนี่เลยนี่รากค่ะ ดูต้นนะคะ สวยนะ สวยมากค่ะทุกคนเลยรากนี่ รับประกันความสวยเลยนะคะ ใครที่จะรับนะคะทักหาพีเอสได้นะคะ กิ่งสวยมากๆนี่ทุกคน ไม่รู้อีพูดว่าพื้นเราบอกว่าสวยช่องราคาที่พีเอสขายอยู่นะคะ จะมีกิ่ง80 บาทก็มี แต่ความสวยจะน้อยว่าตัวนี้นะคะ สวยหน่อยว่านะคะ ตัวนี้จะสวยมากทุกคนพีเอสขายราคาตามความสวยของกิ่งนะคะ ก็มี 80 กับ130นะคะ แล้วก็จะมีแบบที่ลงถุงชำแล้ว ลงถุงชำแล้วเดี๋ยวพี่เอสได้เลย ลงถุงชำแล้วจะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้คือลงถุงชำนะคะ ลงถุงชำนี่180 บาทนะคะ ทุกคน ใครที่จะรับนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ ตัวนี้พีเอสตัดที่ออกรากมันมีประมาณ500ว่ากิ่งรากเต็มนะนี่พีเอสตัดมา400แล้วนะคะ ก็ยังเหลือประมาณอีก100หนึ่งนะคะ สวยมากทุกคนกิ่งนะคะ กิ่งสวยใบสวยมากทุกคนเลยนี่ สวยทุกต้นเลยทุกกิ่งเลยค่ะ กิ่งของแปลงนี้นะคะ130 บาทนะทุกคน แล้วก็จะมีแปลงหนึ่ง80 บาทพีเอสยังไม่ได้ตัดมาที่นะ ใครที่สนใจจะเอากิ่ง80ทักหาพีเอสได้นะคะ มี 80 130 180ใครจะเอาแบบไหนสอบถามมาได้เลยทุกคนเนาะสวยๆพี่ค่ะ